สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เปิดดวงดีชี้ดวงปังครึ่งปีหลัง 2566 ภาพรวมละกันนะกรกฎาคมจนถึงธันวาคม 2566 จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบพระคุณหิ้งพระมูนิมอลนะครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชัก รับน้ำหนักได้สูงสุด 30 กิโลกรัม ขาเหล็กใหญ่ยาวเช็ดน้ำได้นะครับ เห็นไหมสวยงามเข้าได้กับทุกบรรยากาศทุกสถานที่สนใจก็รายละเอียดติดต่อสอบถามได้ที่ Line at FASTTECT ด้วย QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาโทรศัพท์สแกนนะครับ หรือไม่ก็เซฟรูปไว้แล้วก็เข้าไปกดใน Line ในอะไรก็ได้นะครับอ่ะ www.fastech.com Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะดวงดีต้องบอกเลยว่าครึ่งปีหลังนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ใช่ เอาง่ายๆภาพรวมในปีนี้เป็นปีที่ดีครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดาวพฤหัสอยู่ในภพที่ 4 ครับ นอกจากจะเป็นปทุมเกณฑ์แล้ว ยังได้หลายเกณฑ์เลย 1 ปทุมเกณฑ์นะจันทร์เป็น 11 แท้แก่ลักษณ์พฤหัส 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข 3จากเจริญยิ่งยศแห่นะอันเนี้ยพฤหัสเป็น 4 นะครับ ก็ปทุมเกณฑ์ เกณฑ์แห่งความสำเร็จชื่อเสียง นอกจากปทุมเกณฑ์แล้วยังได้เกณฑ์ที่ดีที่สุดในหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์ องค์แปลว่าที่หนึ่งนะฉะนั้นเกณฑ์ที่ดีที่หนึ่งก็คืออัมพุองค์เกณฑ์หรือว่าอัมพุจตุรเกณฑ์จตุรเกณฑ์คือ4นะไม่ใช่ที่4นะหมายถึงภพที่4จตุรเกณฑ์นะครับอัมพุพลจุงแจ้ง4สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อย อีกพฤหัสพิพัฒน์การเพิ่มพูนผลนานะดวงชะตาใดได้ดังพร้อมยศนั้นถึงพระยาฉะนั้นดาวพฤหัสจะอยู่จนถึง 2567 30 เมษายน ฉะนั้นปีนี้ลากยาวครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะดูดีเลยทีเดียว ถัดมาครับ ครึ่งเอาไล่ไปเลยเนาะกรกฎานะเป็นภาพรวมนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไฮไลท์ของครึ่งปีหลังคือพระราหู ดาวการเงินของท่านจะย้ายอ่ะกรกฎาสิงหาเนี่ยพวกดาวอาทิตย์พุธศุกร์อังคารเนี่ยก็จะโหลดมาอยู่แถวราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพมรณะ ช่วงนี้ ตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยนะ3 เดือนนี้จะเบื่อ ทำอะไรมันมักจะเบื่อเบื่อเซ็งๆแล้วก็ลักษณะแบบ อย่าเพิ่งคาดหวังสูงอ่ะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องเพิ่มเติมความรู้เพิ่มเติมประสบการณ์ทำอะไรขอให้ซุ่มเงียบไว้ก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเพราะในช่วง3 เดือนนี้มันเป็นจังหวะที่แบบ ดาวเนี่ยเข้าไปกองในภพมรณะ มรณะมันก็คือจบสิ้นแหละ งั้นทำอะไรก็มักจะมีเกณฑ์การสูญเสีย สูญสิ้นไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ถามว่าจะให้อยู่เฉยๆเหรอมันก็ไม่ใช่ครับ ทำไปเถอะสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ลงหลักปักฐาน สร้างงานสร้างเงินสร้างเนื้อสร้างตัวยังไงก็ต้องทำต่อไปครับเพียงแต่ว่าทำอะไรหนึ่งอย่าหวังผลเลิศ ลงทุนน้อยได้มาก หรือว่าทำงานแบบเบาๆสบายๆแล้วจะได้ผลตอบแทนที่มันเยอะ ตรงเนี้ยต้องไม่ไปคาดหวัง ก็ต้องทำไปบางครั้ง รายได้มันตกลงยอดมันตกลงผลงานทำดีไม่ได้ดีลักษณะแบบนี้นะมันเป็นช่วงจังหวะ มันเป็นช่วงจังหวะของดวงดาวเพราะว่า กรกฎาคมนี้ก็เริ่มแล้ว ดาวอังคารมาก่อนเลย30มิถุนา อังคารกับศุกร์ย้ายมาพร้อมกันศุกร์ก็การงานอังคารก็โชคลาภหลักทรัพย์ ถ้าท่านทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง หรือมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงาน อันนี้ก็ถือว่า เขาเรียกว่าถูกกระดวงไป เข้าใจไหม สำหรับใครที่อยากจะมีความมั่นคง บางครั้งเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนแปลง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ เพราะดาวทั้งดาวการงานทั้งดาวหลักทรัพย์ มันไปตกมรณะหมดเลยไปพร้อมกันด้วยวันที่30มิถุนางั้นช่วงกรกฎาก็จะเหนื่อยหน่อย นะครับก็จะเหนื่อยหน่อยกรกฎาสิงหาเนี่ยเรียกว่าอยู่กันยาวครับ พวกดาวอังคารดาวศุกร์ นะดาวพุธเองก็โคจรเข้ามาพุธเนี่ยยังดีนะยังโคจรเข้ามาเล็งลัก มีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะข้อเสียคือดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริเข้ามาเล็งลักเนี่ยมันก็เนี่ยเผชิญปัญหา แต่พอเผชิญปัญหาแล้วเป็นไงมันมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงโยกย้าย เหมือนกับจะเจอปัญหาแต่ปรากฏว่าเอ้ยกูไปแล้ว <laughs> ไปแล้วโยกย้ายไปแล้วนะก็เขาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปด บุดวิดครับบุดวิด ถัดมาดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะตามมา ซึ่งตรงนี้ดาวพุธจะได้ตำแหน่งดีต้องบอกไว้ก่อนเพราะดาวพุธไม่ใช่ดาวร้ายนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนอริก็จริงอริแปลว่าอุปสรรคปัญหาแต่ไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตหรือตัวที่มาบอกความล้มเหลว ดาวพุธคืออริก็หมายถึงอุปสรรคอุปสรรคมันก็มาพร้อมอะไรโอกาส ดาวเจ้าเรือนภพสุภะก็คือดาวพระพุธเช่นเดียวกัน อริกับสุภะคือดาวดวงเดียวกันแปลว่าความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองของชีวิตท่านต้องผ่านอุปสรรคฉะนั้นเวลามันมามันมาทั้งคู่ เวลาที่เจอความลำบากเวลาเจอเรื่องยากเวลาเจอเรื่องปัญหาที่มาขวางกั้นนั่นหมายความว่าความเจริญรุ่งเรืองของท่านกำลังมาด้วยเช่นกัน และหลังจากนั้นจะชัดเจนครับดูดี เอาแบบโล่งๆนะ ปลายเดือนกันยา <laughs> ไม่ต้องตกอกตกใจนะลัคนามังกรเนี่ยคนที่ทายอยู่เนี่ยก็มังกรเหมือนกันนะเห็นไหม ทายดวงตัวเองลัคนาราศีตัวเองยังไม่เข้าข้างเลย ก็ต้องบอกตรงๆนะแล้วทิศทางก็เป็นอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยเหนื่อยๆเบื่อๆถูกไหม ทำอะไรมันไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยได้ดังใจหรืออะไรก็ตามลักษณะแบบนี้แล้วก็มีเกณฑ์การจ่ายเงินด้วย มีเกณฑ์การอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่เห็นไหมเพราะเดี๋ยวดาวการเงินมันจะขยับ อ่ะไม่เป็นไรปลายกันยาครับดาวพระพุธจะโคจรเป็นเกษตรและมหาอุดอยู่ในราศีกันซึ่งดีมาก เนี่ย อุปสรรคที่ท่านจะได้เจอในช่วงนี้ขอให้รู้ไว้เลยว่ามันแลกมาด้วยกับผลตอบแทน มันแลกมาด้วยความสำเร็จ ฉะนั้น ก็ต้องสู้ๆครับไม่มีอะไรที่ต้องมาพูด ปลอบใจกันนะดาวมันเป็นยังไง มันตีความได้ทั้งดีทั้งร้ายแต่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยไอ้ดาวอริเนี่ย มันแฝงความดีมาด้วยครับ ฉะนั้นก็ต้องว่ากันฉะนั้น ไม่ว่าจะเจออะไรที่มันขัดใจไม่ว่าจะเจออะไรที่มันไม่ถูกใจหรือมันยากหรือมันอะไรก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ครับ เบื่อเบื่ออยากอยากก็หลบ เพราะว่ามันดาวส่วนใหญ่มันเข้ามรณะใช่ไหม มันก็แปลว่าทำอะไรมันก็ ยื้อไปมันก็ไม่สำเร็จเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีทางหนีทีไล่มีชั้นเชิง เข้าใจไหม เป็นจังหวะพูดง่ายๆเหมือนฟุตบอลนะ ยิงประตูเขาไม่ได้เราก็ต้องอุดประตูเราไม่ให้เสียอย่างน้อยก็ไม่แพ้เสมอก็ยังดีถูกไหม ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะจบช่วงปลายเดือนกันยาพอปลายเดือนกันยาแล้วสบายแล้วทีเนี้ยแต่ ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้แย่ที่บอกว่าให้อดทนถึงกันยาเนี่ยอีก3 เดือนเนี่ยมันไม่ได้แย่ เพราะภาพรวมเนี่ยดาวพฤหัสยังคุ้มครองดวงชะตาอยู่ เข้าใจไหม ดาวพฤหัสยังคุ้มครองดวงชะตาอยู่และในช่วงกลางสิงหาถึงกลางกันยาเนี่ยดาว พระอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์อ่ะซึ่งมันทำให้ภพมรณะเนี่ยมันเป็นเกษตรทำให้ปัญหาต่างๆที่บอกว่าแย่เหนื่อย มันก็จะจบลงได้ สบายใจ รอปลายกันยาปุ๊บเฮงครับดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีกันปุ๊บเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็มีโชคนับตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะว่าดาวพระอังคารก็โคจรเข้าราศีกันเช่นเดียวกันและอยู่นานด้วยนะรู้สึกดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนลาภะดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์พันธุ ดาวอังคารเป็นมหาจักรอยู่ในภพที่9แล้วได้ตำแหน่ง อัมพุอุดมเกณฑ์อัมพุคือภุมโม อังคารนะภุมโมชีโว ชีโวพฤหัส โสโลเสาโสลาพระราหูพันธุแลปุตตาแลสุภาว่าสำคัญเนี่ยดาวอังคารคือภูมิโมเมื่อดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกันจะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร และได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่าสมบูรณ์อุดมแปลว่าดีอุดมแปลว่ามากอะไรมากโชคลาภแล้วก็หลักทรัพย์ นี่ใครที่กำลังเล็งเรื่องของซื้อของชิ้นใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นของมีค่าเนี่ยนะ รอช่วงกันยามันถึงจะโอเคอะถ้าให้ชัวร์คือตุลาไปแล้ว นะ ช่วงนี้รอหน่อยช่วงนี้ ถ้าซื้ออะไรหรือขัดข้องอะไรอ่ะ มัน จะไม่ได้ของดังใจ ประมาณว่าเอ้ยซื้อตอนเนี้ยมันใช่แล้ว เดี๋ยวกันยาออกรุ่นใหม่มาโอ้โห ราคาไม่ได้ต่างกันเยอะแถมยังมีออปชั่นอะไรต่างๆนานา แบบเรียกว่าทิ้งกันไม่เห็นฝุ่น แล้วมันก็จะมานั่งเสียดาย รอกันยาไปเลยครับเก็บเงินไปก่อนนะใครที่มีโครงการในเกี่ยวกับจะซื้อรถใหม่บ้านใหม่หรืออะไรก็ตามนะรอสักนิดหนึ่งอันที่ทำเลเนี้ยมันทำเลนี้มันน่าจะถูกใจแล้วถ้ารอไปเดี๋ยวมันได้ทำเลที่มันดีกว่าใกล้กว่าสะดวกกว่าราคาดีกว่าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับงั้น ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะ คิดอ่านทำลุยไปข้างหน้า ลุยไปก่อน นะยังไม่ต้องหวังผลความสำเร็จหรือว่าอะไรที่มันแบบโอ้โหจะดีมากๆเอาตัวประคองให้รอดนะดาวเข้ามรณะ 3-4 ดวงเนี่ยโหอย่าเพิ่ง ไปห้าวนะ ผ่านกันยาไปทุกอย่างจะลงตัวและดูดี พอเดือนตุลาคมอันนี้ไฮไลท์สำคัญเพราะดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระราหูจะโคจรย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน จริงๆอยู่ที่เมษเนี่ยดีไหมดีครับเพราะได้ตำแหน่ง อุดมเกณฑ์ แต่พอย้ายเข้าสู่ราศีมีนปุ๊บราหูเนี่ยเขาจะเดินย้อนจักรนะเป็นทักษิณาวัตร ดาวดวงอื่นจะโคจรเป็นอุตราวัตรนะมีพระเกศกับพระราหูเท่านั้นแหละที่โคจรเขาเรียกว่าทักษิณาวัตรเวียนเนี่ย เวียนขวาใช่ไหมเวียนขวาดาวอื่นเขาเวียนซ้ายอ่ะ ไม่เป็นไร ตรงจุดนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับเพราะว่าเขาเข้าบ้านพฤหัส ทีนี้ดาวการเงินเนี่ยโยกหน้าดวงชะตาก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี นะแสดงว่าการเงินเนี่ย มันเริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างจับต้องได้ซึ่งตรงนี้จะยาวไปจนถึงเกือบ2ปีอ่ะประมาณปีครึ่งสำหรับพระราหูที่อยู่ตรงนี้ และที่สำคัญครับพระราหูนั้นเข้าสู่บ้านของพฤหัสส่วนพฤหัสนั้นเป็นจตุรเกณฑ์หรือว่าองค์เกณฑ์แบบนี้สบายใจได้ครับดูดีชัดเจน นะฉะนั้นการเงินไม่เสียไม่หายครับและตัวท่านเองก็ยังมีโอกาสหาเงินได้อีกเยอะเพราะดาวการเงินก็คือดาวตัวของท่านเนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินและดาวการเงินก็บีบทำมุมเข้ามา พระเสาร์กับพระราหูเห็นไหม เป็นคู่มิตรใหญ่ต่อกันเริ่มบีบเข้าหากันอันอย่างเงี้ยถือว่าแหมดูดีแล้วก็ชัดเจนนะครับ มังกรเนี่ยรอไปนิดนึงนะรอไปอีกนิดนึงเดี๋ยวว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยจะมีโชคใหญ่ อีก 2-3 ปีจะมีโชคใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มเลยเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวพระราหูเนี่ย จะเข้าราศีกุมเป็นเกษตรการเงินเป็นเกษตรแล้วเจอกับดาวเสาร์คู่มิตรใหญ่ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน อ่ะเอาง่ายๆก่อนตุลาเนี่ยดาวก็เริ่มเข้าสู่ราศีตุลแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วเข้าพบกัมมะงานจะเยอะขึ้นจากที่แบบ ทำงานตรงเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ยไม่สำเร็จทำอะไรก็ติดติดขัดขัดยังไม่ค่อยลงตัวเดี๋ยวมันจะสะสม ความโชคดีเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มามันจะสะสมแล้วมันจะมาระเบิดเอาตรงนี้ นะดาวอังคารดาวโชคลาภอยู่ราศีตุลธาตุลมได้มหัตถกรรมโกลาเลิก นะอังคารเป็นดาวธาตุลมเข้าสู่ราศีตุลธาตุลมแม่ธาตุลมเนี่ย แข็งแรงยิ่งใหญ่ดาวศุกร์ดาวการงานโคจรมาเป็นเกษตรโอ้โหดีนะดาวเจ้าเรือนสุภะดาวพุธโคจรเข้ามาสู่เรือนการงานโอ้โหดีนะงานมันจะเยอะแบบที่เรียกว่าถาโถม แถมดาวการเงินยังเข้ามาสนับสนุน ช่วงนี้ มีอะไรที่มันท้อเหนื่อยไม่สำเร็จหรืออะไรเงี้ยก็รอไป นะ มันกองไว้ มันไม่ได้เหมือนราศีอื่นลัคนาราศีอื่นเข้ามาทีเรื่อยๆทีละเดือนเดือนนี้ดีเรื่องนั้นเดือนนั้นดีเรื่องนี้ของมังกรเนี่ยเก็บสะสม <laughs> 3 เดือนนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะ นะ แล้วพอตุลาเนี่ยเริ่มโถมมาเลยตูมชุดใหญ่ นะครับจนถึงพฤศจิกาธันวาก็เป็นดวงชะตาที่ดีขึ้นมากอย่างเป็นนัยยะสำคัญ เอาเฉพาะเดือนตุลาเนี่ยดาวโคจรเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยมันเล็งดาวพฤหัสด้วย ทำให้ส่งพลังพฤหัสนี่ยิ่งส่งพลังถึงง่าย การงาน ความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภมาเต็มครับพฤศจิกาผ่านไปก็โอเคตำแหน่งต่างๆอังคารก็จะมาเป็นเกษตร ดาวอังคารก็จะมาเป็นเกษตรยาวถึงกลางเดือนธันวานู่นน่ะ ชัดเจนปลายเดือนด้วยซ้ำ27ธันวามั้งที่ดาวพระอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูงั้นปีนี้ทั้งปีอ่ะเต็มปีอ่ะที่ดาวอังคารตั้งแต่พฤศจิกาเนี่ย ดาวพระอังคารจะเป็นเกษตรโชคลาภเป็นเกษตร พันธุเป็นเกษตรช่วงนี้แหละจังหวะนี้แหละคือเด็ดสุด เอาแบบชัวร์ๆนะ ใครที่เรื่องบ้านเรื่องรถหรือว่าอะไรที่ลุ้นอยู่เนี่ย กันยานะรอบหนึ่งปลายกันยาแต่ถ้ารอปลายกันยาได้อยากให้รอไปถึงนู่นพฤศจิกา ปลายตุลาถึงพฤศจิกา เอาจริงๆช่วงนั้นมันเป็นช่วง เขาก็จัดกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ทั้งหลายมอเตอร์โชว์หรืองานแฟร์เรื่องของบ้านที่ดินบ้านและคอนโดอะไรต่างๆนานาที่จัดตามศูนย์ประชุมต่างๆช่วงนั้นเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นมาถล่มอย่าง วุ่นวายเลยแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยทั้งการเงินทั้งดวงเนี่ยมันพร้อม ดีไม่ดีมังกรนะ จ่ายสดมังกรเนี่ยไม่ชอบเป็นหนี้ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหนี้นะแต่ไม่ชอบไง เป็นคนชอบซื้ออะไรซื้อสดถูกไหม จริงๆเป็นคนคือมังกรไม่ได้เป็นคนธรรมดานะเป็นคนบ้าระดับหนึ่งนะ คือแบบอะไรที่แบบ คนอื่นเขาเอามาก่อนแล้วผ่อนต่อผ่อนไปก่อน มังกรเนี่ย บ้าไงเก็บจนครบแล้วค่อยซื้อ <laughs> เป็นไหม เป็นไหมใครเป็นบ้างเป็นแต่ถ้าเกิดว่าบางคนแหม คือเงินมันไม่เท่ากันรายได้ไม่เท่ากันถูกไหมไอ้เรื่องรถนี่ยังพอไหวเก็บเงินเนี่ยมือสอง 3-4 แสนเงี้ยเก็บมา 3-4 ปีเนี่ยมันได้มันซื้อสดเลยมันถูกใจ มันรอได้ แต่คนอื่นเขาไม่รอเนี่ยเขาดาวแล้วเขาก็ผ่อนเอาดอกเบี้ยเนี่ย คนมังกรนะพอเห็นตารางผ่อนมานะ เฮ้ยมันก็จ่ายได้เนี่ยมันเดือนละ 3-4 พันเดือนละ 5-6 พันมันจ่ายได้แต่พอไปเห็นเงินต้นกับดอกเบี้ยเท่านั้นแหละ กูเลิกคิดเลย <laughs> มังกรบอกไม่เอาอ่ะเก็บดีกว่าเก็บเงินแล้วไปซื้อสดเนี่ยเป็นแบบไหมเป็นอย่างเงี้ยมังกรนิสัยคนมังกรเป็นแบบนี้นะแต่สำหรับบ้านเนี่ยแหมมันก็หนักหนานะแต่ คุณก็มีความคิด ซื้อบ้านซื้อสดเลย ไปซื้อที่นะบางทีอาจจะเอาที่ไปค้ำแล้วเอาตังค์ออกมาแล้วก็ไปสร้างบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยคือประหยัดแบบมีเหตุผลไม่ใช่ว่างกขี้เหนียวไม่ใช่แต่เป็นคนที่แบบมีเหตุผลในการใช้เงินใครจะมากินดอกเบี้ยมังกรไม่มีทางเข้าใจไหมนอกจากมันจำเป็นหมดหนทางหรืออะไรจริงๆเนี่ย นะ คือมังกรเป็นพวกกลัวดอกเบี้ย <laughs> นะอ่ะเนี่ยแหละช่วงปลายปีเนี่ยเงินก็บริบูรณ์ดวงก็มาครับเห็นไหมดาวพุธดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำมาอยู่ในราศีพิจิกราศีแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกร ได้คู่อสีติธาตุโชคลาภได้คู่อสีติธาตุคือโชคใหญ่ โชคใหญ่ครับพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำแล้วมันได้คู่อสีติธาตุนะอสีติแปลว่าสูงส่ง นะ ธาตุน้ำพบลาภะแสดงว่าเงินทองเนี่ยแหม อย่างกับมหาสมุทรไหลมาเทมาเงินพร้อมใจพร้อมกายพร้อม แล้วสถานการณ์ก็พร้อม ออกรุ่นใหม่มาแบบไร้ที่ติ ตอนนี้ท่านกำลังเล็งอะไรไว้บางทีมันยังมีก็เรียกว่าอะไรนะไม่ 100% อ่ะ ไอ้คันนี้มันก็ดีนะไอ้เทคโนโลยีแต่ว่า มันเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไอ้บ้านหลังนี้มันก็ดีนะแต่มันไกลเกินไป มันก็ต้องเปลืองน้ำมันขับรถเข้าเมืองมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย รอไปจนถึงปลายปีนะครับรับรองท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านอยากได้แบบตรงสเปค แล้วมันก็จะมีหนทางในการหาเงินมาได้ด้วย เป็นลักษณะแบบนี้ นะดวงดาวมันก็คือตัวที่แบบเขาเรียกว่าเป็นแผนที่อ่ะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ มันเป็นชีวิตของเราที่จะต้องเลือกดวงมันเป็นแค่แผนที่บอกว่าเดินทางนี้มันเหนื่อยหน่อยนะตรงนี้ซอยลัดนะบางทีไปแล้ว มันจะปิดมันจะตันหรือมันจะมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปทางนี้ดีกว่าอ้อมหน่อยแต่ว่า ถนนโล่งเนี่ยมันก็เป็นแผนที่บอกให้ส่วนตัวท่านคือคนขับรถตัวท่านคือคนที่เลือกจะเดินไปทางไหนทางนั้นนะครับยังไงก็ฝากข้อมูลตรงนี้ไว้พิจารณาแล้วกันอันนี้เขาเรียกว่าใส่ให้เต็มที่อ่ะลัคนามังกรอ่ะเพราะดูก็ดูเหมือนดูดวงตัวเองอ่ะ <laughs> นะก็ประมาณนี้นะแต่ทิศทางดีครับอย่างที่บอกมันต่อให้ที่บอกว่า3เดือนแรกเนี่ยมันจะติดขัดไม่สะดวกสบายหรืออะไรไม่ดีก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยมันไม่ได้แย่ถึงขนาดมังกรจะเจ๊งจะล้มจะพับไม่ใช่ เพราะยังไงซะดาวพฤหัสมันเป็นองค์เกณฑ์อยู่ตรงนี้คุ้มครองดวงชะตา นะถือว่าชัดเจนดูดีเพียงแต่ว่าอะไรที่มันหวังได้จะได้เร็วๆในตอนนี้ อย่าพึ่ง แค่นั้นเองนะหรือถ้ามันมีโอกาสดีอ่ะบางคนดวงชะตาส่วนบุคคลเขาดีเนี่ยบางทีเขาอาจจะสวนกระแส มันอาจจะดีก็ได้นะก็ช่วงกันยาอย่างเงี้ยโอเคแล้วบางคนอาจจะพร้อมแล้วแต่ถ้าใครที่แบบยังดูท่าทีอยู่นะเอาแบบชัวร์ตามตำแหน่งดวงดาวก็ต้องพฤศจิกาครับพฤศจิกาธันวาเนี่ยถึงจะโอเคสมบูรณ์ในการที่จะ อยากได้อะไรก็ได้ตอนนั้นนะอยากได้อะไรก็พร้อมนะฉะนั้นรอหน่อยปลายปีค่อยว่ากันครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วชาวลัคนามังกรก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับหรือว่าเรียกว่ามีความไม่สบายอกสบายใจยังไงก็นี่นะครับหิ้งพระครับมูนิมอลพระในบ้านเราเนี่ยนะครับ บูชาไปนะถือว่าดีเพราะว่าดาวพันธุกับดาวโชคลาภคือดาวดวงเดียวกันฉะนั้นท่านต้องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านท่านถึงจะมีโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเห็นไหม สวยงามนี่บ้านสไตล์ลอฟก็สามารถมีหิ้งพระแบบนี้ได้เข้ากับบรรยากาศนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเฮงเฮงปังปังรวยๆครับสวัสดีครับ